เห็นโพสต์ปุ๊บแคปปั๊บ <laughs> แต่อันนี้ไม่ใช่โพสต์เรียกแขกนะคะ อันนี้เป็นโพสต์แบบว่าเป็นเชิงวิชาการก็คือ องค์กรไทยจ้างงานแบบพาร์ทไทม์มากขึ้นจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ และสัญญาจ้างเนี่ยเป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลย โดยตำแหน่งงานแรกๆ ที่โดนลดเป็นงานเป็นงานของพนักงานประจำก็คือบัญชีธุรการ HR บริการลูกค้าและการผลิต โพสต์นี้มาจาก Today Biz นะคะ พี่สายแคปมาจากในหน้าบ้านฟ้านะ เอ่อ พออ่านปุ๊บแคปแล้วก็ให้ ChatGPT ไปทำงานมาค่ะ <laughs> เขาก็บอกว่าโอเคนะคะ อันเนี้ยมันก็จะมีซอสอ้างอิงมา ข้อมูลเนี้ยมันน่าจะมีการอ้างอิงมาจากทางเว็บของ JobDB Seek หรือว่าทาง Hay Salary Survey อ่ะ เอาเป็นว่าอย่างนี้ค่ะ ถ้าเกิดมันมาจาก JobDB Seek พี่สายเข้าใจได้ค่ะ เหตุผลเพราะว่าอะไร JobDB เนี่ยเขาจะมีหน้าเว็บเพจที่เอาไว้ประมวลผลข้อมูลต่างๆ แล้วก็สรุปจากข้อมูลที่โพสต์ทำการจ้างในเว็บของเขาเอง อย่าลืมเนาะ คือถ้าเผื่อใครไม่ทราบนะคะ คือว่า JobDB เนี่ยค่ะ เขาเป็นเว็บรับสมัครงาน อืม พี่สายน่าจะเคยพูดใน เอ่อ การใช้ เอ เอส เอ ที เอส ในครั้งก่อนแล้วแหละ ก็คือว่า JobDB เขาเป็นเว็บสมัครงานค่ะ แล้วดังนั้นน่ะ มันก็จะมีบริษัทมากมายไปโพสต์อยู่ในเว็บของเขาว่า โอเคนะ ตอนนี้ เอ่อ มีการโพสต์รับสมัครพนักงานประจำในการโพสต์นะ HR จะต้องไปแยกว่าเป็นประจำเท่าไหร่ เป็นฟรีแลนซ์เท่าไหร่ เป็น contract แบบไหน เอ่อ ตำแหน่งอะไรบ้าง อ่ะ ทีนี้ค่ะ JobDB เนี่ยเขาก็เลยจะต้องดึงข้อมูลหลังบ้านพวกนั้นของเขานะ ซึ่งไม่ได้ระบุบริษัทเนาะ แล้วเขาก็มาสรุปอีกทีหนึ่ง ซึ่งจากการสรุปเนี่ย มันก็เลยสรุปได้ประมาณแบบว่า เมื่อก่อนเนี่ย เอ่อ มันมีการโพสต์รับสมัครที่เป็นพนักงานประจำมากกว่านี้ ตอนนี้การโพสต์รับสมัครส่วนใหญ่เนี่ย เขาบอกว่าประมาณ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของปีที่แล้วเนาะ อันนี้การโพสต์ปีที่แล้ว ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันมีการโพสต์รับสมัครงานเยอะขึ้นนะ แต่การโพสต์รับสมัครงานเหล่านั้นน่ะ ไม่ใช่งานประจำละ เป็นงานสัญญาจ้างหรืองาน temporary โดยลักษณะของตำแหน่งเนี่ย มันยังเป็นตำแหน่งงานประจำ ซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้ถ้ามันเป็นงานประจำจริงๆอ่ะ แล้วคุณทำสัญญาเป็นแบบชั่วคราวนะ เอาจริงนะ อันนี้ผิดกฎหมายนะคะ อันนี้เผื่อใครไม่ทราบเนาะ คือเช่นว่าเราจะจ้างคนมาทำงาน HR แบบ Recruiter เอ่อ ในระยะสั้น สามเดือน แทนคนที่ลาคลอด อันเนี้ยมันได้ แต่ถ้าเกิดสมมติคุณบอกว่าคุณจะจ้างงาน Recruiter เป็นปีต่อปี แล้วก็จะต่อปีไปเรื่อยๆ เพื่อจะหลีกเลี่ยง การจ่ายเงินชดเชย อันนี้จะเข้าใจผิดนะคะ พนักงานสัญญาจ้าง ถ้าคุณได้รับการต่อสัญญาไปเรื่อยๆ คุณก็คือพนักงานประจำที่ทราบวันสิ้นสุดการจ้างเฉยๆ ดังนั้นแปลว่าคุณสามารถได้เงินชดเชยนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณถูกเลิกสัญญาหลังจากทำงานมาเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน อืม อันนี้เพิ่มให้นะคะ ดังนั้นนะคะ พี่สายเอาโพสต์แคปโพสต์นี้มาด้วยความเร่งด่วนเนื่องจากว่าอย่างที่บอกอาทิตย์ที่แล้ว พี่สายยังคุยกับทุกคนอยู่เลยว่า ไอ้ตัว Recruiter อ่ะ มันจะหายไปไหม เพราะโดน เอ ไอ disrupt หรือเปล่า อยากจะบอกค่ะ ว่านอกจาก เอ ไอ จะมา disrupt นะคะทุกคน พนักงานประจำอย่างเราที่งานส่วนใหญ่เป็นงานที่ทำเหมือนเดิมอ่ะ เออ เอ้ย ฉันจะต้องเอารับคนเข้ามาทำเอกสารแบบนี้ ส่งข้อมูลแบบนี้ งานสวัสดิการ เราส่งข้อมูลให้ประกันแบบนี้อะไรแบบเนี้ย จำนวนคนที่จะมาทำงานเหล่านี้มันจะลดน้อยลง เพราะว่าอะไร เพราะความสะดวกของแอปพลิเคชันของอุปกรณ์ต่างๆมันมากขึ้น ดังนั้นแล้วก็พวกบริษัทที่เขาจะมา service เรา เขาจะทำงานเยอะขึ้น เพื่อที่ให้เราอ่ะยังคงซื้อบริการเขาเหมือนเดิม ยกตัวอย่างเช่นเมื่อก่อนใช่ปะคะ บริษัทประกันอ่ะ เขาก็จะไม่ได้ให้ข้อมูลอะไร HR ก็จะส่งข้อมูลมาแบบง่ายๆอ่ะ เดี๋ยวนี้เว็บประกันเขาก็จะมีการโพสต์ว่าแบบ อุ๊ย พนักงานของคุณมีการใช้บริการแบบไหนยังไง โดยที่ไม่ได้ให้ข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ เป็นภาพรวมเฉยๆ HR ก็สามารถไปวิเคราะห์ต่อได้ว่า อ๋อ โอเคนะ อันนี้พนักงานเราป่วยโรคนี้เยอะ ดังนั้นเราควรส่งเสริมสุขภาพเรื่องไหน เห็นยัง ดังนั้นนะมันไม่ใช่แค่ Recruiter ที่จะถูกลดจำนวนลงนะ เจ้าหน้าที่ที่ดูแลสวัสดิการก็จะถูกลดจำนวนลงเหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราอ่ะไม่เรียนรู้ว่างานของเราอ่ะมีคุณค่ายังไง ไม่เรียนรู้ว่างานของเราอ่ะจะทำให้มันแบบดีขึ้น มากกว่างานเดิมๆที่เคยทำมาเมื่อ สองสาม ปีก่อนอย่างไร ทำให้มันเร็วขึ้นยังไง พัฒนางานตัวเองได้ยังไง คุณจะเป็นคนที่ถูกเลิกจ้างนะคะ